คำว่า怎么样แปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง หรือถ้าเป็นภาษาพูดก็จะพูดว่าเป็นยังไงบ้าง นับว่าเป็นวลีสารพัดประโยชน์ค่ะ เพราะเราสามารถใช้พูดได้ในหลายสถานการณ์และหลายความหมาย และสำหรับคลิปนี้แอดมี 10 ประโยคที่มีคำว่า怎么样ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆ และสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ จะมีประโยคอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ好久不见，最近怎么样？好久不见，最近怎么样？好久不见，最近怎么样？ไม่เจอกันนาน ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เรามาดูคำศัพท์ในประโยคกันนะคะ คำว่า hao hao คำนี้แปลว่าดี แต่ในประโยคนี้แปลว่ามากค่ะ และคำว่าเจียวเจียวคำนี้แปลว่านานหาวเจียวจึงแปลว่า นานมาก และคำว่า ปู้ ปู้ แปลว่าไม่ คำว่าเจี้ยน เจี้ยน แปลว่าพบหรือเจอ เสียงสี่กับเสียงสี่มาเจอกันจึงออกเสียงเป็นเสียงสองและเสียงสี่นะคะ เป็นปูเจี้ยนเหาเจียวปูเจี้ยน ไม่เจอกันนาน หรือไม่เจอกันนานเลยนะ เป็นคำทักทายที่นิยมใช้ค่ะ คำว่าจุ้ยจิ้น จุ้ยจิ้น แปลว่าช่วงนี้ เร็วๆนี้怎么样แปลว่า เป็นยังไงบ้าง ในการทักทายนะคะ บางครั้งก็สามารถพูดยาวๆได้เลยค่ะ好久不见最近怎么样หรือบางครั้งก็สามารถแยก part ได้ค่ะ บางคนก็จะพูดว่า好久不见เฉยๆ หรือบางคนก็จะพูด最近怎么样แบบนี้ก็ได้ค่ะ你怎么样你怎么样你怎么样เธอเป็นยังไงบ้าง คำนี้ยิ่งสั้นและจำง่ายขึ้นค่ะ และสามารถใช้ได้ในหลายสถานการณ์เลยนะคะ你怎么样ก็คือเธอเป็นยังไงบ้าง ร้อนไหม หนาวไหม ไม่สบายหรือเปล่า หรือไม่สบายดีขึ้นหรือยัง เป็นยังไงบ้าง สามารถใช้ได้ในหลายสถานการณ์ค่ะ你觉得怎么样？你觉得怎么样？你觉得怎么样？เธอรู้สึกยังไงบ้าง คำนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อที่แล้วนะคะ แต่จะมีคำว่า觉得觉得แปลว่ารู้สึกเข้ามาด้วยค่ะ ก็คือนอกจากจะเน้นถามอาการแล้วประโยคนี้จะเน้นถามเกี่ยวกับความรู้สึกด้วยค่ะ รู้สึกดีไหม รู้สึกปวดหรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะ และนอกจากจะเป็นการถามความรู้สึก คำนี้ยังเป็นการถามความคิดเห็นได้ด้วยนะคะ 今天天气怎么样？今天天气怎么样？今天天气怎么样？วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง คำว่า今天今天แปลว่าวันนี้天气天气แปลว่าอากาศ การถามเกี่ยวกับสภาพอากาศหรือว่าฟ้าฝน ก็เป็นอีกหนึ่งคำทักทายที่เรานิยมใช้กันนะคะ ถ้าจำประโยคนี้ได้ รับรองว่ามีโอกาสได้ใช้แน่นอนค่ะ这副墨镜怎么样？这副墨镜怎么样？这副墨镜怎么样？แว่นกันแดดนี้เป็นไงบ้าง คำว่า这这แปลว่านี่หรือนี้ คำว่าฟู่ ฟู่ คำนี้ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าผู้แทน ตัวแทน หรือผู้ช่วยนะคะ แต่ในประโยคนี้เป็นคำลักษณะนามค่ะ เป็นคำลักษณะนามของสิ่งของที่มีเป็นคู่ หรือเวลาใช้ก็ต้องใช้เป็นคู่ เช่น แว่นตา ถุงมือ และคำว่ามั่วจิ้ง มั่วจิ้ง แปลว่าแว่นกันแดด แว่นกันแดดนี้เป็นไงบ้าง หมายถึงว่าสวยไหม ใส่แล้วเข้ากับหน้าหรือเปล่า ประมาณนี้ค่ะ看电影怎么样？看电影怎么样？看电影怎么样？ไปดูหนังกันเป็นไง คำว่า看看แปลว่าดูหรือชม และคำว่าเตี้ยนเหยียง เตี้ยนเหยียง แปลว่าหนังหรือภาพยนตร์ ประโยคนี้ก็คือประโยคชวนดูหนังค่ะ แต่อาจจะแตกต่างจากคำว่า一起看电影ก็คือไปดูหนังด้วยกัน แต่คำนี้อาจจะเป็นการที่เราคุยหรือว่าตกลงกับเพื่อน ว่าจะทำอะไรดี และก็มีการเสนอไอเดียขึ้นมาค่ะว่า ไปดูหนังกันเป็นไง ไปดูหนังกันดีไหม ประมาณนี้ค่ะ และในประโยคนี้เราสามารถเปลี่ยนคำว่า看电影เป็นกิจกรรมอย่างอื่นที่เราสนใจและอยากชวนเพื่อนก็ได้นะคะ今天我很忙，明天怎么样？今天我很忙，明天怎么样？
今天我很忙明天怎么样วันนี้ฉันยุ่งมาก พรุ่งนี้เป็นไง คำว่าเหินเหินแปลว่ามาก คำว่าหมาง หมาง แปลว่ายุ่ง งานยุ่ง และคำว่าหมิงเทียน หมิงเทียน แปลว่าพรุ่งนี้ คำนี้ก็เหมือนกับข้อที่แล้วค่ะ ก็คือเป็นการเสนอ เช่นในประโยคนี้ที่เพื่อนอาจจะนัดเจอหรือชวนทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง แต่ว่าวันนี้เราไม่ว่าง ก็เลยเสนอไปว่า พรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้เป็นไง พรุ่งนี้ว่างไหม ได้หรือเปล่า你的旅行怎么样？你的旅行怎么样？你的旅行怎么样？ไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้าง ประโยคนี้จะแตกต่างจากประโยคข้อที่แล้วนะคะ นั่นคือมีสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ คือคำว่า你的你的แปลว่าของเธอ คำว่า旅行旅行แปลว่าท่องเที่ยวหรือการท่องเที่ยว你的旅行จึงแปลว่าการท่องเที่ยวของเธอ และบวกกับคำว่า怎么样เข้าไป จึงแปลว่าการท่องเที่ยวของเธอเป็นยังไงบ้าง แปลเป็นไทยอีกทีให้เข้าใจง่ายขึ้นก็แปลว่าไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างนั่นเองค่ะ ประโยคนี้ถ้าเราตัดคำว่า你的ออกไปนะคะ เป็น旅行怎么样ความหมายก็จะเป็นแนวการเสนอไอเดียเหมือนกับข้อที่ผ่านมานะคะ ก็คือไปเที่ยวเป็นไง ไปเที่ยวกันเถอะ ไปเที่ยวดีไหม我说中文不怎么样。我说中文不怎么样。我说中文不怎么样。ฉันพูดภาษาจีนไม่ค่อยเก่ง คำว่าชัวชัวแปลว่าพูด คำว่าจงเหวินจงเหวินแปลว่าภาษาจีน และการใส่คำว่าปู้ไปหน้าคำว่า怎么样นะคะ จะแปลว่าไม่เท่าไหร่ ไม่เก่งมาก ไม่ดีมาก สำหรับใครที่เริ่มพูดภาษาจีนนะคะ และเคยได้ยินคำว่า我会说一点中文ที่แปลว่าฉันพูดภาษาจีนได้นิดหน่อย ก็สามารถลองนำประโยคนี้ไปใช้แทนได้ค่ะ你能把他怎么样？你能把他怎么样？你能把他怎么样？เธอจะทำอะไรเขาได้ คำว่าเหนิง เหนิง แปลว่าสามารถ คำว่าป่า ป๋า แปลว่าทำหรือจัดการ และคำว่าท่า ท่า แปลว่าเขาผู้ชาย ความหมายที่ซ่อนอยู่ในประโยคนี้คือ เธอห้ามทำอะไรเขานะ ถ้าเธอทำอะไรเขา เราจะได้เห็นดีกัน เป็นประโยคท้าทายที่เราจะได้เจอในหนังจีนค่ะ